จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
เขาจังน้อยพ่อมื้อนี้
สีน้อยบนรางน้อยหนึ่ง
สี่น้อยบนล่างน้อยหนึ่งเนาะ ปกติบ่เข้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ปกติบ่เข้าเลขพี่น้อง เอาไปต่อพ่อเฮา ตัวเลขแนวทางสำหรับ ฮานอยมื้ออื่นนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อม เป็นตัวเลขแนวทาง ขอบจักรวาลสำหรับมื้ออื่นนำ เลขหลักตัวใดพ่อจ๋า
สี่ห้าหกเจ็ด แปด
สี่ห้าหกเจ็ดแปด เลขหลัก สี่ห้าหกเจ็ดแปด ตัวประกบเก้าศูนย์หนึ่ง สองสาม จับคู่บนล่าง สี่เก้า สี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่สองสี่สาม ห้าเก้าห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสาม หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง หกสองหกสาม เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสาม แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เลขวินตัวใดพอจ้า
เก้าห้าสองสามศูนย์
เก้าห้า สองสามศูนย์ ระวัง เก้ากับห้า วันจันทร์นี่ตัวระวังนี่มาดีดีด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันจันทร์ตัวระวังมาดีเลขวินก็ให้ระวัง เราขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามาพบพ้อคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด
ครับ
Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ ตัวเลขแนวทางฮานอยพ่อพรมในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อย่าข้ามโฆษณาเป็นการดูแลเป็นการสนับสนุนกันเนาะค่ะเนาะ อยากจะโชว์ให้เห็นเทิงฮานอยเทิงลาวจะได้มึงควบคู่กันไปจะได้แคป ไปพิจารณาพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทาง ของพ่อพรมนะคะท่านผู้ชมค่ะเลขหลักสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตัวประกบเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม จับคู่บนล่าง สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สาม ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสาม เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม เลขวินเก้าห้าสองสามศูนย์นะคะตัวระว่างคือเก้ากับห้า ซึ่งชุดนี้สิเป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อม ชุดขอบจักรวาลใส่ได้เบิดมือตั้งแต่หกโมงเช้าจนฮอดรอบดึกนะคะ ผู้ใดที่มักชอบฝึกสมองประลองปัญญา ก็เอาตัวนี้ไปเป็นตารางเปรียบเทียบได้เนาะค่ะเนาะ เอ่อส่วนไผที่มักชอบ เด็กหุ้น หุ้นหุ้นทุกอย่างนะคะ เขามาอยู่ในกลุ่มไลน์ของ ลุงหมานกับของอาจารย์สารคามได้นะคะ เอ่อสองกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มของอาจารย์สารคามกับของหนุ่มละเอียด สองกลุ่มหนึ่งสิเป็นของลุงหมานดูแล ตัวเลขแนวทางเมื่อกี้นี่แอดเข้าไปมึงโอ้ยบ่ว่าสิเป็นน้อย ห้าน้อยของลุงหมานห้าน้อย ปกติห้าน้อย วี ไอ พี เข้าเห็นเพิ่นว่าเด้งบนล่างว่าซั่นท่านผู้ชมสนใจก็เข้าไปมึงอีกเทื่อนึงตัวเลขแนวทางห้าน้อยของพ่อพรมก็เอาลงให้ทุกทุกกลุ่มคือกัน เพราะฉะนั้นเป็นตารางเปรียบเทียบได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับลาวพัฒนา เอ่อกะมึงอันนี้ชุดตัดค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้ออื่นพ่อพรมมั่นใจว่ามีเก่าแน่นอน สิมีบ่มีเดี๋ยวมึงอีกเทื่อนึงมื้ออื่นสองทุ่มครึ่งเดี๋ยวก็รู้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าตัวเลขแนวทางก็มีตามนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะมักชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เอ่อ เพราะว่าเทิงลาวเทิงฮานอยปกติแล้ว ถ้าเป็นมื้อจันทร์พุธศุกร์ ตารางนี้สิสามารถเทียบได้ มื้อวันจันทร์พ่อพรหมก็มีความมั่นใจอยู่เด้ เอ่อ โค้งโค้งสุดท้ายลาวพัฒนามีอยู่บ่พ่อ
มีอยู่
ว้าว นั่นท่านผู้ชมขา เอาให้พ่อเว้า
ทีนี้
ให้พ่อเว้าเรื่องน้อยซะก่อน
ทีนี้
จังเว้าเรื่องลาวโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า เอาพ่อ
ทีนี้เรียกสองสามคู่สนอก
ว้าว คือว่าคักแต่บาดนี้ โอ้ สิได้โค้งสุดท้ายลาวพัฒนาอีหลีเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาเอาเขียน
เอามานี่ได้เรียกแล้ว
จ้าจ้าจ้าเอาต่อไปเรื่อยกันว่าซั่น
ครับ
เอาชุดนี้สิเป็นชุด ห้าน้อย แล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายลาวพัฒนาของพ่อพรหมตัวคันว่าจังซั่น เอาท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็น อี พี แรกของพ่อพรหมเด้อสิบอกไว้ก่อน เป็นโค้งสุดท้ายลาวพัฒนา โค้งสุดท้าย ลาวพัฒนา สำหรับคนงบหน่อยนะพ่อเนาะ
ครับให้ในในสามคู่
ว้ายพ่อก็เฮ็ดคักแต่ แจ่มแจ่มแจ่ม เดี๋ยวต่อไปเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะโค้งมีโค้งสุดท้ายพร้อม เป็นลาวพัฒนาสำหรับคนงบน้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาพ่อว่ามาเลย
เน้นเข้าสามเข้าสี่เข้าหก
เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก
กันกันไว้ยักตัวกันศูนย์หนึ่งไว้เล่น
กันศูนย์หนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับห้าเทียมันว่า
เออแม่นอยู่มันบ่แน่นอน
จับคู่สามโถสี่โถล่อมึงกันนะห้าเทียมันว่า
ว้าว เอามาเลยพ่อเอามาเลย ชุดสามตัว
ชุดสามโถกะ สามเก้าหก
สามเก้าหก
สี่โถกะเก้าสามเก้าหก
ชุดสี่ตัว เก้าสามเก้าหก เอาบาทนี้
มีเท่านั้นแหละ แต่ว่าหมูอยู่ในหันแค่มีอยู่หรอกว่ามัน มีตัวเดียวกันนี่ละมีแปดหมูกันศูนย์หนึ่งเท่านั้นละหมูนั้นมีหมด
จ้า หมู่นั้นมีเบิดแม่นบ่อันนี้
อยู่ในชุด ทิปสองชุดนั่นนะ
ค่ะ เอาท่านผู้ชมคะอันนี้เป็นชุดกองชุดคัดของพ่อพรหมคักๆได้นี่ คัดโค้งสุดท้ายสำหรับผู้มีงบหน่อย เป็นลาวพัฒนา อี พี แรก เดี๋ยวเขียนให้พ่อก่อนว่า อี พี แรก อี พี หนึ่ง โอ้ คือสิดังแท้เนาะบาดนี้ อี พี หนึ่ง อี พี แรกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ โอ้ ซ้ำว่าสายด่วนพ่อพรมเด้นี่บ่ธรรมดาเด้นี่ เอาทบทวนจักหน่อยเนาะพ่อเนาะตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายลาวพัฒนาสำหรับคนคนงบหน่อย ของพ่อพรมนะคะ เก้าสามเก้าสี่ เก้าหก ตัวกันศูนย์หนึ่ง พ่อพรมว่าถ้ามันพลาดจากเก้ามันสิลงมาอาจสิมาเป็นศูนย์หนึ่งก็ได้ เอ่อชุดสามตัวสามเก้าหกชุดสี่ตัวเก้าสาม เก้าหก เอาเขียนเขียนเลยบาดนี้เอาพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ เอฟ ซี ถ่ายคลิปจักน้อยๆบ่
ครับก็มื้อนี้ก็น้อยก็เขาสีน้อยอยู่ดอกวันละไงน้อยหนึ่งอยู่ดอก ก็สิพ่อได้ทุนอยู่ที่ผมว่าก็ได้กันซื้อว่ากันว่าซื้อก็บ่ได้คือเก่านั่นล่ะ มันก็ เขาจังซี่ละมื้อใดก็ได้ก็ปิดก็ปล่อยเขามาก็ได้สามน้อยสี่น้อยมาอยู่จังซี่ละ แต่ว่าเล่าก็อยู่ได้นี่ละ พิจารณาเบิ่ง ที่ได้ชุดเต็มมันมีหลายชุดชุดเต็มชุดหนึ่งสิบสองชุดชุดนี้ก็ยี่สิบห้าชุด ชุดเล่าก็ได้ แต่ว่าชุดกองบอกไม่หลีนี่มันมี ตอนนี้ละเก้าสามเก้าหกเก้าสี่นี่แหละกับศูนย์หนึ่งนี่แหละชุดกองออกมา อยู่ในหันก็สิบสองชุดนั่นไงเป็นชุดเต็มอีกชุดหนึ่งมักตัวใดก็เรียกเขา ผมว่ามันกองได้ครับหรอกละแต่ว่ามัน ถ้าเก็บบ่ออกเขาว่ากันเนาะเขาก็กองมาแต่มันได้เองสั่น
แม่นพ่อแม่นเอ้ยตบมือสวดๆให้พ่อเลย
กันบ่ออก
ของได้แน่นอนอีหลี
ว่ากัน เอาไม่สันตัวกันบ่ออกกันเนาะ
แม่นพ่อแม่น
ครับครับพี่เท่านั้นแหละครับแนะนำก็ได้
จ้าพ่อเอาขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมา เทิงน้อยเทิงลาวโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงตัวเลขแนวทางเข้าหุ่นเข้าล่างเนาะพ่อเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ